หาผลลบ ยี่สิบหก ลบ สี่ ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหก หลักหน่วยเป็นสี่ หก ลบ สี่ สี่แล้วนับให้ถึงหก สี่แล้วห้า หก ได้เท่าไหร่คะ ได้สอง หก ลบ สี่ เท่ากับ สอง ต่อไป ทำการลบหลักสิบ หลักสิบเป็นสอง หลักสิบไม่มีตัวลบ ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ หลักสิบเป็นสอง ยี่สิบหก ลบ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง